สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Channel Name Thailand วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรีวิว สามล้อรุ่นยอดนิยมแห่งปี สองพันยี่สิบห้า อย่าง Bajaj RE รุ่นใหม่ล่าสุดหรือที่เราเรียกกันติดปากว่า รถรักษะ ซึ่งเป็นหนึ่งในพาหนะยอดนิยมในประเทศไทยและหลายประเทศในเอเชีย ด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัยมากขึ้น พร้อมพัฒนาในทุกด้านทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและความปลอดภัยสำหรับภายนอกของ Bajaj RE สองพันยี่สิบห้า นั้นยังคงเอกลักษณ์ความเป็นรถสามล้อไว้ได้อย่างลงตัว โดยมีการออกแบบไฟหน้าแบบเลดใหม่ที่ให้ความสว่างคมชัดยิ่งขึ้น เพิ่มการมองเห็นในเวลากลางคืนได้อย่างปลอดภัย พร้อมกระจกมองข้างขนาดใหญ่เพื่อให้มุมมองรอบตัวดียิ่งขึ้น โครงสร้างตัวถังแข็งแรงทนทานมีสีให้เลือกหลากหลายเช่นเหลือง ฟ้า เขียว แดงและสีขาวซึ่งสีที่มาแรงที่สุดในปีนี้ก็คือสีเหลืองทองที่ให้ความรู้สึกเด่นและคลาสสิกในเวลาเดียวกัน สำหรับภายในของรถ Bajaj RE สองพันยี่สิบห้า ได้มีการปรับปรุงให้ทันสมัยและตอบโจทย์การใช้งานมากขึ้น เบาะนั่งคนขับถูกออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น นั่งขับได้นานไม่เมื่อยส่วนเบาะผู้โดยสารด้านหลังมีพื้นที่กว้าง รองรับผู้โดยสารได้ สองถึงสาม คนพร้อมที่จับสำหรับการยึดเกาะที่มั่นคง แผงควบคุมใหม่แบบดิจิทัลผสมอนาล็อกทำให้การมองข้อมูลต่างๆ เช่นความเร็วระดับน้ำมันหรือไฟเตือนต่างๆทำได้สะดวกขึ้นพวงมาลัยควบคุมง่ายเบาแรงใช้งานสะดวกทั้งผู้ขับมือใหม่และมืออาชีพ ด้านสมรรถนะ Bajaj RE สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สี่ จังหวะขนาด สองร้อยสามสิบหก ซีซี ให้กำลังสูงสุดประมาณ สิบจุดเจ็ด แรงม้า ซึ่งถือว่าเหมาะสมสำหรับการใช้งานในเมือง โดยเฉพาะในพื้นที่การจราจรหนาแน่นหรือซอยแคบๆ และยังประหยัดน้ำมันอย่างมาก โดยใช้น้ำมันเพียงประมาณ หนึ่ง ลิตรต่อระยะทาง สามสิบห้าถึงสี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งเหมาะกับผู้ประกอบการที่ต้องการลดต้นทุนการขนส่ง และยังมีระบบเกียร์ธรรมดาที่ให้ความแม่นยำในการขับขี่ อีกทั้งยังรองรับเชื้อเพลิงได้ทั้งเบนซินและ CNG ตามรุ่นย่อยที่เลือกช่วยให้ผู้ใช้มีทางเลือกที่ประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สำหรับด้านความปลอดภัย Bajaj RE สองพันยี่สิบห้า ได้เพิ่มความแข็งแรงของโครงสร้างตัวถังให้ทนต่อแรงกระแทกได้ดีขึ้น พร้อมระบบเบรกหน้าดิสเบรกหลังดรัมที่ให้การหยุดรถอย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีหลังคาคลุมกันแดดกันฝน และโครงเหล็กด้านหลังป้องกันการกระแทกสำหรับผู้โดยสาร รวมถึงไฟเลี้ยวที่มองเห็นได้ชัดเจนจากระยะไกล ช่วยลดอุบัติเหตุในการจราจรได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดเด่นของ Bajaj RE สองพันยี่สิบห้า ที่ถือเป็นจุดขายหลักคือความทนทานของตัวรถที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วทั่วเอเชีย ความสามารถในการบรรทุกคนหรือของได้อย่างคุ้มค่า พร้อมต้นทุนการซ่อมบำรุงต่ำและมีศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศ นอกจากนี้ยังมีรุ่นพิเศษที่ตกแต่งพิเศษเหมาะกับการใช้งานเฉพาะทาง เช่นรุ่นที่ใช้ในรีสอร์ท รุ่นสำหรับส่งของและรุ่นดัดแปลงเป็นรถพยาบาลหรือรถโฆษณาเคลื่อนที่ ราคาของ Bajaj RE สอง 2025 ในประเทศไทยนั้นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทไปจนถึง สองแสนสามหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับรุ่นเชื้อเพลิงและการตกแต่งเพิ่มเติม ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับอายุการใช้งานที่ยาวนานและต้นทุนที่ต่ำ สรุปแล้ว Bajaj RE สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นรถสามล้อที่พัฒนาขึ้นในทุกมิติ ทั้งความปลอดภัยสมรรถนะและความสะดวกสบายเหมาะสำหรับผู้ใช้งานทั่วไป ผู้ประกอบการหรือผู้ที่มองหาพาหนะที่คุ้มค่า ทนทานและใช้งานได้หลากหลาย หากคุณกำลังมองหารถรักษะดีๆสักคัน Bajaj RE รุ่นใหม่นี้ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวหน้าที่ช่อง Channel Name Thailand ขอบคุณครับ